ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันในรายการ techforward อีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการที่คุยกันทุกเรื่องของเทคโนโลยีนะครับว่าเป็นมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างจากปัจจุบันนะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยจริงๆแล้วก็เราชวนคุยนะครับในเรื่องที่ไม่อาจจะไม่ใช่ข่าวปัจจุบันนักนะครับ แต่ว่าคุณเติ้งซึ่งทำงานด้าน Security เนี่ยก็ทักผมมานะครับว่าเรามาคุยกันเรื่องความปลอดภัยซอฟต์แวร์ในประเด็นหนึ่งกันเถอะนะครับ ก็คือความปลอดภัยซอฟต์แวร์ของ Critical Infrastructure นะครับ CII นะครับ หรือระบบที่สำคัญอย่างยิ่งยวดนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่มีความสำคัญอย่างสูงนะครับ ก็ชวนคุณเติ้งถามคุณเติ้งหน่อยครับว่า แล้วทีนี้เนี่ยระบบพวกนี้มันต่างกับระบบปกติยังไงบ้างเหรอครับ
ครับก็จริงๆที่มาครับเพราะว่าตอนนี้ใครๆก็ไปดูหนังอะนะครับ Oppenheimer
อืม
อืม
ซึ่งมันเป็นเรื่องของความจริงๆก็จะเกี่ยวความมั่นคงอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ที่มาที่ไปครับจริงๆมันคือถ้าเกิดเรามีองค์ในองค์กรเราแม้แต่ระดับบริษัทหรือว่าระดับประเทศอะนะครับระดับ
อืม
nation อย่างเงี้ยเราจะรู้ได้ไงว่าของเรามั่นคงไหมอย่างของการทำ Security อะครับเราอาจจะขาย Security Product 1ตัว2ตัวหรือว่ามีการ apply routine apply อะไรบางอย่างเข้าไปอะนะครับแต่เราจะรู้ได้ไงว่าเอ๊ะ ที่เราทำไปอ่ะมันครบหรือยัง เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี framework มีอาจจะมีเป็น standard เลยนะครับที่ใช้ในการ follow กันนะครับเพื่อให้รู้ว่าโอเคถ้าเรา follow ตามนี้เนี่ยเราก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งแหละว่าโอเคองค์กรของเราปลอดภัยแล้วทีเนี้ยพอเป็น CII อะก็จะเป็นเรื่องของระดับประเทศแล้วก็จะเป็นเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับแล้วก็จริงๆถ้าไปดูของสิงคโปร์กับของ US อะนะครับเขาก็จะเน้นไปเรื่องของเรื่อง economic เรื่อง ผมเข้าใจว่ามันเป็นในเชิงเศรษฐศาสตร์ของเขาด้วยว่าก็จะเป็นความมั่นคงของทางเศรษฐศาสตร์ด้วยโดยใช้เรื่อง information security นะครับเข้าไปเพื่อเป็นความมั่นคงของ information security ตรงนั้นครับ
เวลาพูดถึง infra ที่สำคัญยิ่งยวดเงี้ยเราหมายถึงอะไรบ้างอะ
โอเค แต่ว่าอย่างโดยหมวดโดยทั่วไปเนี่ยที่เรานึกออกกันโดยที่ไปดูมาตรฐานของแต่ละประเทศซึ่งต่างกันนิดหน่อยนะผมเข้าใจว่าเราก็จะพูดถึงสาธารณูปโภคพื้นฐานเช่นไฟฟ้าประปาการเงินแล้วก็
ปัจ ปัจจัยสี่
ใช่ใช่ครับ
สุขภาพ
อะไรประมาณนั้นน่ะ
แล้วไฟฟ้าประปาการเงินแล้วก็โรงพยาบาล
ใช่ใช่ครับโอ้
อืม
อ่า
จริงจริงๆพี่ได้พูดนะเป็น top four เลยนะครับที่สำคัญสำคัญนะครับ
อ่า
ข้อของสิงคโปร์ก็จะมีเรื่อง transport เพิ่มขึ้นมาด้วย transport ก็รวมทั้ง
อ่า
ทาง
อ่า
สามทางเลยครับทางบกทางอากาศทาง Marine นะครับ แล้วก็เรื่องของการ telecommunication การสื่อสารก็สำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องการใช้ media นะครับ แล้วก็เรื่องSecurity นะครับ แล้วก็ Emergency Service แล้วก็เรื่องการปกครองนะครับ ว่ายังต้องสามารถที่จะปกครองอาจจะเป็นการส่งสารส่งอะไรไปได้นะครับ แบบนั้นว่ายังสามารถที่จะปกครองได้อยู่ นะก็จะครบตามนี้ครับ
ของพวกนี้บางทีเราแบบเราเห็นว่ามันทำงานอย่าง background อ่ะเรา เขาเรียกภาษาอังกฤษเขาเรียก take it for granted นะครับว่ามัน work ทุกวัน แต่ว่าจังหวะที่มันไม่ work ขึ้นมาแม้แต่ชั่วโมงเดียวแม้แต่10นาทีก็ตามทีเนี่ยมันมหาศาลมาก
อืม
อย่างผมว่าบ้านเราก็จะเจอแบบแอปธนาคารล่ม ครึ่งชั่วโมงก็เริ่มร้องแล้วใช่ป่ะครึ่งวันนี่แบบโอ้โหแบบเป็นข่าวใหญ่โตหนังสือพิมพ์แน่นอนเนี่ยครับหรือว่าที่ผ่านมาก็ หลายปีก่อนเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่เรามีแบบปัญหาระบบรถไฟฟ้าพัง ซึ่งเป็นระบบไอทีด้วยนะเป็นระบบสื่อสารของเขาพังเนี่ยแล้วเขาวิ่งรถไม่ได้
อืม
แล้วพวกนี้เนี่ยเราไม่ทันนั่งคิดอะว่ามันมีความซับซ้อนแค่ไหนที่ระบบมันทำงานได้ เราก็ขึ้นรถไปมันก็ทำงานทุกวันใช่ไหมแต่ว่าพอจังหวะที่มันไม่ทำงานแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะโอ้โหแบบเรานึกไม่ออกเลยนะว่ารถไฟฟ้าวิ่งไม่วิ่งเนี่ยชั่วโมงเดียวเนี่ยคนมันจะล้นขนาดไหน มันทำให้ระบบไอทีทุกวันนี้เนี่ย ผมชวนคุยอย่างเช่น อย่างปีที่แล้วเนี่ยครับสหรัฐเนี่ย มันมีระบบท่อส่งน้ำมันของสหรัฐColonial
ครับ
Pipeline นะครับ ซึ่งโดน ransomware ไป ransomware แล้ว ransomware เนี่ยมีมานานหลายปีแล้วโดนกันมาเรื่อยๆ บริษัทจำนวนมากบริษัทเอกชนจำนวนมากก็โดนนะครับ แต่โดนทีหนึ่งบริษัทก็เสียหาย โดนเรียกค่าไถ่500,000ถึง5 ล้าน10 ล้านว่าไปใช่ไหม แต่ว่า Colonial Pipeline เนี่ยไม่ทันเรียกค่าไถ่เลยเนี่ย ท่อน้ำมันส่งน้ำมันไม่ได้ ซึ่งเราไม่เคยแตะต้องบ้านนี่บ้านใครที่ไปยุ่งกับท่อส่งน้ำมันใช่ไหมแต่ว่าพอท่อส่งน้ำมันในสหรัฐไม่ทำงานอยู่ กี่วันนะตอนนั้นผมจำไม่ได้ละ เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ
เออ มันปรากฏว่ามันแบบมันกระทบกับ GDP เลยอะว่าแบบไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมันกันครึ่งประเทศฝั่งตะวันออกของสหรัฐอย่างเงี้ย
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Economic จริงมันมองได้สองมุม ถ้าเกิดเป็นยุคเก่าๆอะครับ เขาจะมองเรื่องความมั่นคงของชาติเรื่องการถูกรุกรานกันสมัยที่ยังแบบล่าเมืองขึ้นยัง มีการทำสงครามสมัยสงครามโลกเนี่ยครับเป็นปกติอย่างนั้นอ่ะเพราะฉะนั้นความมั่นคงของชาติเนี่ยเขาก็เน้นไปเรื่องของการสู้กันเป็นหลักเลยว่าใครจะสู้กับใครใครใครสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมก่อนนะครับว่าเราสู้ได้ไหมถ้าเกิดใครมาทำอะไรเราป้องกันตัวเองไหวหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งสมัยนั้นนะ Information Security อาจจะ เรื่องของ IT อะครับจริงๆต้องเป็นเรื่องของ IT กับ System เป็นหลักอะนะครับก็ถ้า IT เนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีความสำคัญเลยมากก็ว่าคนยังใช้มืออยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่พอระบบปัจจุบันเนี่ยอะอย่างถ้าเป็นของระบบกองทัพอากาศเนี่ยครับที่มีการใช้เครื่องบินอย่างเงี้ยก็จริงๆของหน่วยงานนะครับผมก็ทราบข่าวว่าเขาก็มีการที่จะพัฒนาทางด้านไซเบอร์เนี่ยของหน่วยงานนะครับมานานแล้วเหมือนกันนะครับเพื่อให้ทันกับการที่จะป้องกันภัยเงี้ยครับ เพราะนั้นมันก็จะกลับเข้าไปอยู่ที่ว่า เอ๊ะทำไมจริงๆตัว framework ที่ NIST ออกมาเนี่ยครับ มันใช้ได้กับทั้งระดับที่เป็นบริษัทนะครับ
อืม
เพราะว่าสิ่งหนึ่งสำคัญที่เขาให้ความสำคัญเนี่ยก็คือว่าตัว NIST ที่เป็น framework เนี่ย เขาจะต้อง align ไปกับอาจจะเป็น Security Process ที่มีอยู่แล้วนะครับ จะอะไรไปอันเดิมแล้วก็โอเคเอามาจับกับการนี้สิกับ framework สิว่าดูซิว่าเอ๊ะคุณยังขาดอันไหนบ้างอะไรเงี้ยครับก็จะเป็น process ที่จะเข้าไปช่วยเสริมให้ปลอดภัยได้ แต่ถ้าเกิดอาจจะยังไม่มี regulation ไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เอาไปช่วยเป็น guideline ให้ไปทำอาจจะสร้างเป็นกฎขึ้นมาสักอันหนึ่งเอาไว้รับมือนะครับตั้งแต่ detection จนถึง response นะครับว่าเราจะทำยังไงได้บ้างแบบนี้ครับก็จะช่วยได้ครับ
อย่างนี้ถามคุณเติ้งครับ พวก guideline สำหรับ critical infrastructure อย่างเงี้ยมันต่างจาก best practice ปกติที่เราใช้กันในซอฟต์แวร์ทั่วไปอย่างว่าเวลาเราทำซอฟต์แวร์เราดูซอฟต์แวร์อย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะบอกว่า โอเคdependency ต่างๆต้องอัปเดต ต้องมีการตรวจสอบบ้าง อย่าปล่อยให้มีช่องโหว่ถ้ามี dependency ตัวไหนมีช่องโหว่เราก็ต้องรีบอัปเดตไปอย่างเงี้ยครับ แล้วในความเป็น CII เนี่ยมันมีภาระมีหน้าที่รับผิดชอบเพิ่มขึ้นตรงไหนบ้างหรือเปล่าครับ
มันเริ่มตั้งแต่ที่มาเลยครับว่าที่มาเขาคือเพื่อความมั่นคงของชาติ เพื่อความมั่นคงของnation แล้วก็ของ economic เป็นที่มาเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัวซอฟต์แวร์นะครับก็จะเป็นเฉพาะตัวจุดๆนั้น ว่าโอเคเราต้องการจะอัปเดตแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นคือจริงๆตัว framework อะตามที่เรียนเลยครับก็ทำมาเพื่อจริงจุดประสงค์อาจจะคล้ายกันเพื่อให้เกิดความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์นะครับจุดประสงค์มันคล้ายกัน แต่ว่าถ้าเกิดอาจจะมีบางอย่างซึ่งจริงผมก็ยังหาไม่เจอนะ บางอย่างที่มันอาจจะไปด้วยกันไม่ได้ ระหว่างความมั่นคงของชาติกับความมั่นคงของไซเบอร์ครับก็ต้องถือความมั่นคงของชาติมาก่อนแบบนั้น จริงๆมันเป็นจุดประสงค์ว่า คืออย่างตอนเราทำไซเบอร์ขึ้นมาครับเราทำขึ้นมาใช้งานครั้งแรกอะตัวอินเทอร์เน็ตที่เราสื่อสารครั้งแรกครับไม่แน่ใจว่าพี่ลิวินน่าจะจำได้ของที่ของอยู่ UC Berkeley ที่มีการส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตครั้งแรกอะนะครับแบบนั้น เราก็ไม่ได้มีการใช้ในเชิงทหารถูกไหมครับ มันอาจจะ abstract นิดนึงว่าโอเคเราไม่ได้อาจจะตอนที่เราเริ่มใช้งานอย่างหรือในอย่างเราอยู่ในธุรกิจอย่างเงี้ยเราไม่ได้ใช้ในเชิงทหารซะทีเดียว ซึ่งการทำ CII นะครับมันจะเป็นเรื่องของความมั่นคงในประเทศเป็นหลัก
แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ย framework พวกนี้เนี่ยหรือว่ากฎหมายที่เป็นเกี่ยวข้องกับ CII เนี่ยครับก็มักจะให้ภาระหน้าที่กับคนที่ให้บริการ service พวกนี้เนี่ยหนักกว่าปกติใช่ไหมคือถ้าผมทำเว็บไซต์เว็บหนึ่งแล้วผมมีความรับผิดชอบที่ดีพอผมก็อาจจะอัปเดตผมซอฟต์แวร์ผมไปเรื่อยๆแต่ในความเป็น CII เนี่ยก็มักจะมี ความควบคุมบางอย่างมีภาระหน้าที่บางอย่างเหมือนกับทำ best practice ทั่วไป หลายอย่างอาจจะเป็นกฎหมายเป็นข้อบังคับ ถ้าผมไปทำผมอาจจะติดคุกได้หรือว่าโดนปรับเป็นต้น
เช่น เช่นการเก็บ log อะไรแบบนี้หรือเปล่าครับแบบ
การเก็บ log ก็เรื่องหนึ่งผมเข้าใจว่าอย่างเช่นพรบคอมปกติอย่างเงี้ยก็เขาก็บังคับเก็บ log ครับทุกคนใช่ป่ะอันนี้ก็เป็นอันนี้คือโดยทั่วไป
อืม อืม
แต่ว่าพอเป็น CII เนี่ยในประเทศไทยเนี่ยผมเข้าใจว่าก็มีการแบ่งระดับหลายหลายระดับ แล้วเขาก็จะให้ภาระหน้าที่เพิ่มขึ้นใช่ว่าคุณต้องโดน audit ซึ่งปกติแล้วธุรกิจทั่วไปเราก็อาจจะทำก็ได้แต่ว่าไม่ได้บังคับขนาดนั้นบางธุรกิจเนี่ยหรือว่าบางระบบเนี่ยที่สำคัญมากๆเนี่ยเขาก็จะทำ air gap ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าบังคับแค่ไหนนะครับคือธุรกิจผมว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยอยู่แต่ว่าก็มีหลายคนที่ทำก็คือ air gap ไปเลยว่า คุณไม่ระบบบางอย่างเนี่ยที่สำคัญมากๆ อย่างเช่นระบบอย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันเรื่อง ท่อส่งน้ำมันเนี้ยตัวคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมวาล์วน้ำมันจริงๆ อยู่จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ควรเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ได้เลยแม้ว่าจะมีไอปกติแล้วก็เอ้ยไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตใช่ว่าตัวคอมพิวเตอร์ที่คุมวาล์วเนี่ยมี controller อยู่เฉยๆตัวมันเองไม่ได้เชื่อมต่อเน็ตไม่มี IP Public แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนร้ายก็จะบอกว่าตอนที่เราใช้งานเพื่อความสะดวกเราก็อาจจะบอกว่าเอ้ยตัว controller เนี่ยเราต่อเน็ตไว้เจ้าที่รีโมทเข้ามาได้สะดวกดี แต่หลายระบบเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยไม่เอาเราไม่ยอมเลยเราทำ air gap ไปเลย เพราะฉะนั้นแล้วระบบเนี้ยแยกขาดเลยไม่ว่าคนร้ายจะแฮกระบบระเบิดบึ้มแค่ไหนก็ตามทีเนี่ยครับก็แยกไปเลยว่าระบบที่ critical จริงๆเนี่ยก็จะไม่ให้เข้าถึง
อืม
ผมเคยเห็นบางประเทศเนี่ยก็บังคับใช่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยเขาบอกมีบางที่เขาบังคับบอกว่าระบบที่คีย์ข้อมูลคนไข้ที่พยาบาลนั่งคีย์ข้อมูลคนไข้หรือหมอนั่งคีย์คนไข้เนี่ยจะแยกกับระบบที่หมอใช้นั่งเล่นเน็ตเช็คอีเมลนั่งค้น reference ว่าใช้ยังไงปกติ ก็จะมีคอม2ตัวเลย โดยที่คอมตัวหนึ่งเนี่ยที่ไว้คีย์ระบบคนไข้เนี่ยไม่ยอมต่อเน็ตเลย ซึ่งถ้าระบบโดนแฮ็กไปคนร้ายยิงเข้ามาจากภายนอกเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเอ้ยก็ระเบิดไปข้างเดียว แต่ว่า service call เนี่ยยัง run ได้อยู่ หมอก็อาจจะวันนั้นโดนแฮ็กไปก็อาจจะต้องไปแบกตำรา ไปหาตำรามานั่งเปิดนะคนไข้ว่าวันนี้ search เน็ตไม่ได้อย่างเงี้ย
จริงๆ Air Gap ที่พี่ได้พูดถึงเนี่ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่คนเชื่อว่าปลอดภัยแล้วจริงๆจริงๆก็ได้ผลนะครับแต่ว่าพอในเชิงป้องกันนะครับคนป้องกันเราป้องกัน100 วันแต่ถ้าเราพลาดสัก2 นาทีเงี้ยที่เราป้องกันมา98 วันกับอีกแบบ23 ชั่วโมงเงี้ยกลายเป็นว่าเรา คาดนิดเดียวก็ได้ละจริง Air Gap อะครับเราต้องอาจจะต้องดูพารามิเตอร์ด้วยว่า Air Gap ทั้งเรื่องอินเทอร์เน็ตทั้งอาจเรื่องอาจจะเป็น USB drive อาจจะเป็นเรื่อง interface ต่างๆที่เชื่อมต่อทั้งหมดนะครับก็ต้องดูให้ครบด้วย รวมถึงเรื่องการอัปเดตอะไรเงี้ยเราจะอัปเดตซอฟต์แวร์เราจะป้องกัน
อืม
Air Gap ได้ยังไง ถ้าเกิดเราจะอัปเดตซอฟต์แวร์ครับเราต้องเอาข้อมูลใหม่เข้ามาแน่ๆครับเรามันอาจจะเป็นการทำที่มีความสุ่มเสี่ยงระดับหนึ่งเลย
อืม
ผมเคยทำ site ที่ลูกค้า implement air gap ครับก็คือแบบเวลาเอาเครื่องเข้าไปก็ต้อง format เครื่อง แล้วพอเอาเครื่องออกนอกโซนก็ต้อง
อืม
format เครื่องออกอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็แบบว่าเวลาจะส่ง packet เข้าขึ้นไป deploy อย่างเงี้ยก็ต้องส่งผ่าน ระบบเขาแล้วก็ต้องสแกน packet ก่อนก็คือไม่สามารถเอา USB ไปเสียบได้โดยตรงอะไรประมาณนั้น
อืม คือพวกนี้เนี่ยเขา ระบบพวกนี้จำนวนมากเนี่ย เรื่องอัปเดตเนี่ยเขาก็มีอัปเดตเรื่อยๆผมเข้าใจว่าหลายซอฟต์แวร์จำนวนมากเนี่ยครับก็คือเขารองรับตั้งอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ในวงของเขาเลยนะ
อืม
มีเซิร์ฟเวอร์ของเขาเพื่อทำการอัปเดตภายในคือมันไม่ใช่ว่า Air Gap แล้วระบบมันจะไม่เชื่อมกันเลยเป็น PC ลอยอยู่100เครื่อง
ใช่
อืม
ขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็เป็น network แหละ TCP/IP นี่แหละเพียงแต่ว่ามันไม่ต่อกับอินเทอร์เน็ตไม่มีทางเข้าจากอินเทอร์เน็ตจริงๆมันไม่ใช่เหมือนบ้านเราอย่างอินเทอร์เน็ตในบ้านเราอย่างนี้ครับบอกว่าไม่มี
อืม
Public IP เราเข้าจากนอกไม่ได้ใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วก็คือคนร้ายเนี่ยที่เรามักเจอบ่อยก็คือคนร้ายส่งอีเมลมาแล้วส่งลิงก์มาให้แล้วถ้าคนร้าย พวกนี้เนี่ย infra พวกนี้มีความ มีมูลค่าสูง พอมีมูลค่าสูงปุ๊บ คนร้ายอาจจะใช้ช่องโหว่เช่นว่า zero day คือปกติแล้วเนี่ยเบราว์เซอร์เราเนี่ยแค่คลิกลิงก์เนี่ยมันไม่ควรจะทำอะไรได้มากกว่าที่เว็บไซต์จะขอ permission มันก็มีข้อจำกัดอยู่ การคลิกลิงก์เนี่ย ผมก็ยัง question mark อยู่ว่าเราเตือนว่าอย่าคลิกลิงก์ประหลาดเนี่ยมันเป็นคำเตือนที่สมเหตุสมผลไหม
อืม
แต่ว่าถ้าคุณเป็น เป้าหมายมูลค่าสูง คุณเป็นเจ้าหน้าที่โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์
นึกถึงเคส Stuxnet เลยครับ
<chuckles> ครับ
ตัวของอิหร่านเลยตัวนี้เลย
ใช่
จริงๆมันคือเคสแค่ได้เก็บด้วยที่พี่ลือพูดถึงเลย
อืม ใช่ อันนั้นคนละเรื่องแล้ว อันนั้นเนี่ยมีคนพัฒนา malware เฉพาะสำหรับคุณเนี่ย ลงทุนเป็นร้อยล้านเนี่ย หรือ10 ล้าน100
ครับ
ล้านเนี่ย เพื่อเป้าหมายคุณเลยเป็นคนเดียวเลย อันนี้เนี่ย
อ่าครับ
แบบมุ่งเป้าโดยตรงเลยนะ
อันนี้เนี่ยเรา ใช่ครับ มุ่งเป้าโดยตรง แทบมัลแวร์พวกนี้แทบจะ hard code ซ้ำไปว่า ถ้าเขาอาจจะรู้ network บางอย่างว่าเราอาจจะใช้วง 10.8.5.0 มันแทบจะล็อกเลยว่าออกนอกวงนี้เนี่ย ออกนอก IP นี้เนี่ย มันไม่ทำงาน
ครับ
ทำระเบิดตัวเองตายไปอะไรเงี้ยครับ เพราะพวกนี้ก็คือเป็นช่องโหว่ที่craft มาเฉพาะสำหรับเราเท่านั้น พวกนี้ก็อาจจะยากขึ้นอีกขั้นหนึ่ง แต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ยก็อาจจะผมไม่แน่ใจว่าเป็นคำ ไอ้คำเตือนว่าอย่าคลิกลิงก์ประหลาดเนี่ยอาจจะ make sense ไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นคำถามอยู่เหมือนกันครับ
พูดถึงเรื่อง Air Gap เนี่ยก็มีอีกอันหนึ่งว่าตัว framework เนี่ยครับก็จะเริ่มจากจริงๆเริ่มจาก core ก่อนนะครับว่าเรามีอะไรบ้างที่ควรจะเป็นนะครับเสร็จแล้วก็จะเริ่มจากการทำโปรไฟล์ว่าโอเคเราอยู่ในสถานะไหนเพื่อให้ทราบสถานะปัจจุบันขององค์กรนะครับว่าอยู่ในสถานะนี้นี้นี้เสร็จแล้วก็อาจจะเป็นการตั้ง target profile ก็ได้นะครับว่าโอเค target profile ที่เราอยากไปเนี่ยจริงๆทั้งสองอย่างต้องมีการ evaluate นะครับว่าอยู่อันไหนแล้วควรจะไปไหนเพราะอะไรนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยๆไปทำเป็น gap ที่จะต้องไปอีกทีหนึ่งนะครับแบบนั้นแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องการทำแผนนะครับซึ่งอันเนี้ยตัว framework เนี่ยเขาก็จะช่วยไกด์ให้ว่าโอเคเราเริ่มตั้งแต่มี core นะว่ามีจุดไหนที่ต้องดูบ้างทำโปรไฟล์เสร็จปุ๊บปัจจุบันเรารู้แล้วว่าเรามีอะไรคือพอเรามีอะไรปุ๊บเราสามารถวัดได้ครับว่าเรามีอะไรอยู่เสร็จแล้วเราก็มี
อืม
gap ที่จะต้องไปอันไหนบ้างก็เป็นจริงๆเป็น process ปกติเลยนะแค่ว่าเป็นอีก framework หนึ่งที่มาช่วยไกด์ในการทำเรื่องนี้ละกันครับ
อืมครับ
เหมือนประมาณว่าเราวัดก่อนใช่ไหมว่าตอนนี้เราทำได้แค่ไหนแล้วก็เราต้องการไปที่จุดไหนต่ออะไรประมาณนั้นใช่ไหม
เพราะ
ใช่ใช่จริง process คล้ายๆ framework ตัวอื่นๆเลยครับ framework
อืม
ตัว process คล้ายๆกันเลยแต่แค่ว่าตัวนี้แต่ละ field ก็จะลงเป็น CII ให้แบบนั้นครับ
อืมครับ
อืม
ผมว่าในความเป็น CII เนี่ย ข้อหนึ่งเลยคือ framework พวกนี้ค่อนข้างจะดุนิดนึง คือมันจะดุกว่า guideline ปกติ แต่พร้อมกันนั้น framework พวกนี้มักจะโดนอ้างไปในกฎหมาย ซึ่งจะมีความรับผิดรับชอบทางกฎหมายด้วยว่าคุณอยู่ในบริการ sector เหล่านี้คุณต้องทำมันไม่ใช่เป็น best practice ที่แบบทำเถอะเราเป็นคนดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
พวกนี้แบบเราต้องทำแล้วเพราะไม่งั้นเราจะโดนโทษบางอย่างอยู่
เข้าใจว่าการทำแบบพวกนี้มันจะมี effort เพิ่มขึ้นมาในต้นทุนธุรกิจด้วยนะ
เหนื่อยครับ
อืม
ใช่ใช่ครับเหนื่อยครับเหนื่อยข้อหนึ่งเลยก็คือตอนทำก็ยากแล้วอย่างบิ๊กก็เจออย่างเงี้ยว่า
อืม
กว่าจะเข้ากว่าจะออกแทนที่เราจะใส่ส่งซอฟต์แวร์กันเป็น Docker อยู่บนอินเทอร์เน็ต
อืม
เราใช้แกลเลอรี่เราใช้ repository ข้างบน
ครับ
แล้วก็บอกว่าเอ้ยคุณก็เอา deploy key ไปแล้วคุณก็ไปดูดลงไปเลยจบ
อืม
พวกนี้เขาก็จะไม่ยอมแล้วเขาบอกว่าไม่ได้เขาต้องมีทางเข้าทางออกของเขาชัดเจน พวกนี้บางทีเขาก็ไม่ได้
ใช่
air gap แบบขาดวิ่งขนาดนั้นใช่ป่ะที่เคยเจอก็คือเขามีบางจุดที่มันเชื่อมต่อเน็ตได้แหละแต่ว่ามันแคบมากอาจจะมีgateway
อืม
บางอย่างแค่จุดเดียวว่าคุณต้องเข้าทางนี้ซอฟต์แวร์ทั้งหมดคุณต้องส่งเข้าระบบ X เพื่อเขาจะไปสแกนก่อนแล้วเขาถึงจะ
ใช่
deploy ได้อืม
ซึ่งคนโจมตีเขาก็จะรู้ว่ายังไงมันต้องเข้าได้แน่ๆแหละต้องมีระบบ
อ่า
X สักอันหนึ่งนี่แหละครับว่าต้องเข้าไปนี่แหละ
อืม
ซึ่งพวกนี้เขาก็จะพวกนี้ก็ดีกว่าระบบปกติมากแล้วเขาล็อกค่อนข้างหนาแน่นอย่างขององค์กรปกติก็อาจจะบอกว่าไม่ได้ให้เข้าจากเน็ตโดยตรงเลยแต่ว่าให้เข้าจาก
ครับ
VPN เท่านั้นมันก็ลดความเสี่ยงได้ก้อนหนึ่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ
เมื่อกี้พี่เรื่องพูดเรื่องการทำพวกเนี้ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายมีต้องสูญเสีย resource เพิ่มถูกไหมครับเขาก็จะเป็นจริงๆมันจะไปเข้ากับเรื่องการทำ
อืม
risk assessment ว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยครับเขาคุ้มกับที่จะทำไหมเพราะว่าถ้าเกิดถ้าไม่ทำเนี่ยถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมาก็อาจจะมีความรับผิดทางกฎหมายที่พี่ริวพูดถึงอะนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่อง reputation ด้วยในมุมของ business อะนะครับ เพราะว่า CI หลายหลายตัวก็อาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจด้วยก็จะอิงกับเรื่อง reputation เรื่องเช่น telecommunication เนี้ยการสื่อสารเนี่ยครับเราไม่ได้มีเจ้าเดียวตอนนี้อาจจะเหลือสองเจ้านะแต่ก็ยังมีการแข่งขันกันอยู่นะครับแบบนั้นก็เป็นเรื่อง reputation ด้วยซึ่งมันสูญเสียนะครับหรือว่าการใช้งานไม่ได้อย่างเช่นท่อถ่วงน้ำมันที่พี่ริวพูดถึงเนี่ยก็เป็นเชิง economic ที่เราสูญเสียไปเงี้ยครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายอม contribute ยอมเสีย resource บางส่วนยอมเสีย เงินบางส่วนเพื่อมาทำตรงเนี้ยก็จะช่วยไปลด โอกาสที่จะเกิดความเสียหายตรงนั้นได้ดีขึ้นก็จะเป็นจุดที่เราไว้ใช้พูดนะครับตอนที่เอ๊ะทำไมต้องทำ CI ด้วยล่ะทำไมถึงต้องทำอันนี้ให้ปลอดภัยขึ้นด้วยล่ะอย่างเงี้ยครับ
ก็จะเป็นระบบที่พัฒนาช้าหน่อยแต่ว่าดี
เสียหายภายหลัง
ดีกว่ายอมพลาดดีกว่ายอมพลาด
ใช่ ใช่
อืมครับ
จริงๆในมุมคนที่ได้ยินครั้งแรกครับอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องน่าเบื่อแต่พอถ้าเกิดทำไปสักพักเนี่ยพอเราไปจับโน่นจับนี่เยอะขึ้นนะครับเราจะรู้สึกเอ๊ะเราอยากจะมี
อืม
guideline สักตัวที่ช่วยบอกเราเออเราควรจะมีอะไรบ้างที่จะครบแบบนี้ครับเหมือนจริงๆเป็นปัญหาที่เกิดในทุกองค์กรเลยว่าเอ๊ะเรามีอันนี้ครบหรือยังเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นงานสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเราอยู่จุดไหนของ industry นั้นนะครับเราทำสิ่งต่างๆเนี่ยเรามีบางอย่างที่ควรจะทำแต่เรายังไม่ได้ทำไหม อย่างนั้นนะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันไปทุกวันใช่ไหมครับมันก็การมี framework เนี่ยก็ช่วยใจให้เราได้ นะครับ
แต่คนที่พัฒนา infra พวกนี้นะครับเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนอกจากที่เขาต้องทำ1 2 3 4 5 6 7 8ตามที่เราคุยกันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาต้องทำก็คือโดนตรวจสอบ
อ่า
คือเขาจะโดน audit อย่างหนักคือถ้าใครไปเข้าโปรเจกต์ที่เป็นองค์กรแบบ
อืม
CII เนี่ยก็จะเจอแหละว่าเรา deploy ไปแล้วเรา operate ไปแล้วสักครึ่งปีก็จะโดน audit ผมว่าโดยมาตรฐานก็อาจจะปีละ2รอบหรือรอบหนึ่งอันนี้แล้วแต่แนวทางของแต่ละอุตสาหกรรมนะครับเขาก็จะมา checklist เราเนี่ยแหละว่าเราอัปเดตไหม เรามีการบันทึกเรารู้ตัวหรือเปล่าว่ามีใครเข้ามาบ้างตอนไหนกี่โมง
อาครับ Audit Log
ครับคือเป็นการ audit ว่าเรามี audit log เขาก็จะเข้ามาตรวจเพราะว่าเราทำครบไหมซอฟต์แวร์ตัวนี้เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ใครเข้าถึงได้บ้างมันเข้าถึงได้จากทางไหน
อา
config ครบถ้วนหรือเปล่า firewall เปิดไหมเขาจะมีคนตรวจเรา ซึ่งเป็น effort ตัวหนึ่งที่ค่อนข้างใช้แรงเยอะเหมือนกันนะเวลามี audit เข้ามาแล้วบอกว่ามันตัวเราทำงานครบไหมครับเราก็ต้องโชว์หลักฐาน config เป็นอย่างนี้นะครับเรา config ตามที่เราบอกไว้จริง
อันนี้เราใช้ IoT มาช่วยได้ไหมครับ
ๆยังไงนะครับ
ตัว IoT แบบว่าจริงๆ IoT อะ
ไม่ตัว IoT เนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ตัวนึงที่ต้องโดน
ครับ
audit ด้วย
อ๋อต้องโดน audit ด้วย
คือ ใช่ใช่คือผมว่าจุดใหญ่ๆที่พลาดกันที่ผ่านมาเนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์ตัวเล็กๆเนี่ย Raspberry Pi สักตัวไปแปะอยู่กับมอเตอร์ที่วาล์วน้ำแล้วมันก็ work ดี แล้วเราก็ส่งคำสั่งมี web server เข้าไปส่งคำสั่งกดคลิกได้ว่าวาล์วน้ำเปิดวาล์วน้ำปิดสั่งเลยจากระยะไกลใช่ไหมคือมันช่วยได้เยอะมากนะพวกนี้ control เลยพวกนี้ทำได้ดีมาก แต่ว่ามันก็จะเป็นการถามว่าเอ้ยไอ้ซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์วาล์วน้ำอันนั้นอ่ะมันอัปเดตครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืม
อาครับ
หรือมันมีการป้องกันยังไงบ้าง มันต่อเน็ตเลยไหม เราต่ออินเทอร์เน็ตเนี่ย เราแน่ใจหรือเปล่าว่ามันไม่มีทางเข้าทางอื่น บางทีเราก็บ้านๆหน่อยเราก็ไม่ทันดูใช่ไหมครับ อย่างอันนี้อย่างบ้านผมเองเนี้ยคอมพิวเตอร์ที่ผมไม่ไว้ใจสุดในบ้านเนี่ยก็คือกล้องวงจรปิด ซึ่งมีประเด็นอยู่ค่อนข้างเยอะ คือเราชินแล้วแหละกับการที่กล้องวงจรปิดมันต้องเชื่อมต่อเน็ตได้ เราอยากดูภาพบ้านเราจากข้างนอกใช่ไหมแต่อันนี้ผมก็เป็นปัญหาเหมือนกันว่าผมกลัวมากเพราะว่าตัวกล้องเองเลยเนี่ยซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่ค่อนข้างเก่า
ครับ
มันมีข่าวเยอะมากว่า
ครับ
อืม
ซอฟต์แวร์บนกล้องพวกนี้ไม่อัปเดต แล้วมันจะเป็นจุดอ่อนแอที่ถ้าบ้านผมจะโดนแฮ็กเนี่ยก็คือกล้องเนี่ยจะโดนแฮ็กก่อนอย่างแรก
อืม
ตัวผมเองเนี่ยก็คือแยก network แยก network เลยคือไม่ air gap ขนาดนั้นนะแต่ว่าแยก network ไปเป็น network อีกวงหนึ่งที่ออกเน็ตไม่ได้
แล้วดูยังไงครับ
ประมาณ
ใช่
ดูยังไงมีคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่ดึงภาพ ONVIF เข้ามาครับ
ดึงเข้ามาเครื่องพักก่อนแล้วเครื่องพักที่มีความปลอดภัยเราค่อย
ใช่ครับเป็น storage ละ ใช่
ต่อเน็ตจากเครื่องนั้น
เพราะว่าผมไม่ค่อยเชื่ออย่างเงี้ยก็คือผมไม่เชื่อว่ากล้องวงจรปิดอ่ะแม้ผมจะอัปเดต patch ล่าสุดแล้วเนี่ยซอฟต์แวร์มันจะปลอดภัยอันนี้ก็คือผมไม่เชื่อเลย
ครับครับ
อืม
ครับ
ก็คือโดย practice แล้วค่อนข้างช้ากว่าซอฟต์แวร์ในคอมพิวเตอร์เราจริงๆเงี้ยครับ
ครับ
ก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรงั้นก็แยกไว้
ก็คือเพิ่ม
ซึ่งผมก็อัปเดตบ้างนะปีหนึ่งผมพยายามมาอัปเดตเฟิร์มแวร์มันทีหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าพอตัวทางเข้าทางออกเนี่ยผมก็บอกโอเค อันนี้เปิด auto update โน่นนี่นั่นเอาไว้หวังว่าตัวนี้มันจะไม่หลุด ซึ่งมันก็อาจจะหลุดได้แหละ มันก็ไม่สูญหรอก
ครับก็คือเพิ่ม layer of security ขึ้นไปอีก layer หนึ่งพร้อมกับ cost ที่เพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ใช่ทุกวันนี้เวลา
ครับ
เราเห็นบ้านอื่นที่บอกว่ากล้องซื้อมาปุ๊บต่อ cloud สแกนแอปทีนึงแล้วดูแอปได้เลย
ครับ
เราก็อิจฉาเขาหน่อยนึงใช่ป่ะเพราะว่ามันง่ายจังอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า
อืม <chuckles> ครับความง่ายมาพร้อมกับต้องให้ยากๆนิดหนึ่งให้ยากๆหน่อย
เราไม่ไว้ จริงๆแล้วมันก็มีsweet spot ที่ค่อนข้างดีมาก ระบบที่ดีไซน์ดีมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ยากด้วยเสมอไป อย่างทุกวันนี้เนี่ยอย่างระบบพวกเมื่อก่อนเนี่ยระบบที่โดนโจมตีหนักมากๆคือระบบพวก authentication password หลุดเนี่ยแหละ password ไปหลุดตามเว็บบอร์ดแล้วก็ใช้ password ซ้ำกับระบบบริษัทอย่างเงี้ยอันนี้คือเจอกันบ่อยมาก แต่ว่าช่วงหลังเนี่ยพวกองค์กรเนี่ยก็ใช้ FIDO ใช้กุญแจ USB กันบางที่เนี่ยแทบจะไม่มี password แล้วด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับในแง่นี้บางทีมันอาจจะง่ายลงแต่ว่าเราคิดใหม่บางอย่างที่มันทำให้มันปลอดภัยขึ้นด้วยซ้ำไป
ครับ ก็เป็น layer ที่เรียกว่าก็ช่วยได้นะครับ ก็ถือว่าช่วยได้ จริงๆตัว IoT เนี่ยมีอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเทรนด์ในปีนี้แต่เวลาเราน่าจะหมดแล้ว ก็คือเป็นเรื่องของ Carbon Footprint นะครับ ว่าพอดีเห็นพี่เลี้ยวพูดถึง IoT ก็คือการรักโลกนะครับ ก็เป็นอีกเทรนด์หนึ่งซึ่งคนอาจจะไม่อยากทำนะ ถ้าไม่ได้จ่ายถูกลง จริงๆ แค่ทำ Security เพื่อให้องค์กรเรามี Impact น้อยลงเนี่ย การจ่ายมากขึ้นยังต้องคิดหนักเลย เพราะนั้นถ้าพอไปพูดถึงเรื่อง Carbon Footprint จริงๆครับที่มีการสำรวจมานะครับ ก็คนอาจจะไม่อยากยอมจ่ายมากนะ แต่ก็ถ้าเกิดว่ามันมีการเป็นไปได้ที่ว่ามีแรงจูงใจบางอย่างนะครับ ที่ทำให้เอ๊ะเราลด Carbon Footprint แล้วเราอาจจะได้สิทธิพิเศษบางอย่าง เช่นได้ส่วนลดภาษีส่วนลดอะไรเงี้ยครับก็อาจจะช่วยได้นะครับ จริงๆตัว IoT เนี่ยไม่ใช่เรื่องการวัดครับที่จะพูดถึงก็คือว่าเขาอาจจะวัดได้ว่าเอ๊ะความร้อนที่เราปล่อยออกสู่โลกเนี่ยหรือว่าพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้จริงๆนะครับเราอาจจะวัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นขนาดปุ๊บมันก็จะมารวมเข้าสู่ระบบ monitoring อะไรครับ ซึ่งจริงๆตอนนี้มีทำอยู่ด้วยนะครับที่จะช่วยได้ จริงๆอาจจะเห็นเคสที่เกี่ยวกับ CII โดยตรงนะครับ แต่ว่าพอมาทำ audit เนี้ยก็อาจจะใช้ IoT บางตัวเนี่ยพอวิลลี่พูดว่าเอ๊ะ IoT ก็ต้องโดน audit ด้วย อาจจะยังวนกันอยู่นะครับยังวนนิดนึงนะครับว่าตัวไหนจะโดน audit ก่อน audit หลังแบบนี้ครับ
ครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีการโจมตีในระบบที่สำคัญยิ่งยวดเราไม่ทันรู้ตัวนะครับว่าโลก IT เนี่ยมันไปอยู่ในทุกที่ขนาดนั้นนะครับแล้วก็ระบบพวกนี้เนี่ยแม้จะมีปัญหาเองไม่โดนโจมตีเนี่ยเวลามีปัญหาอยู่บ้างครึ่งวันไม่กี่ชั่วโมงเราก็พบความเดือดร้อนแล้วนะครับผมก็นึกไม่ออกเลยว่าถ้าวันหนึ่งเราโดนโจมตีในแบบที่เป็น Colonial Pipeline ที่โดนโจมตีไปหลายๆวันอย่างนั้นอ่ะความเสียหายมันเยอะขึ้นอะไรนะครับในประเทศเรานะครับก็เป็นเรื่องที่เราชวนคุยกันในวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการ techforward นะครับและขอบคุณคุณเตอร์กับคุณมิกด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ